สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับองค์ละ400 บาทนะพี่นะ แล้วก็วันนี้มีพระประกวดมาเนาะก็คนละราคากันนะครับไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับองค์นี้ครับรายการที่1ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับนี่ครับหลังจะเป็นหลังกาบหมากเนาะองค์นี้ครับมีคราบปูนคราบแคลเซียมเนาะเนี่ยครับ <coughs> ขึ้นเป็นผลึกแบบนี้เลยนี่เห็นไหมมวลสารนะครับมีชัดเจนเนาะ พระพักตร์องค์นี้ครับกลมเป็นผลมะตูมนะครับ นี่ครับเม็ดแร่หยกเขียวนะครับนี่น่าจะเป็นพวกขี้เหล็กไหลนะครับพี่ดำๆเงาๆเห็นไหมตรงฐานชั้นกลางนะครับนี่เห็นไหมข้างๆเม็ดแดงเนาะ น่าจะเป็นพวกขี้เหล็กไหลนะครับเนี่ยครับ นี่ครับขอบตัดนะครับมีรอยครูดชัดเจนนะครับนี่ขอบตัดรอยครูดรอยย่นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะเน้นย้ำกันทุก EP นะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะครับนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนี่ครับโอ้โห องค์นี้รายการที่1ครับต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับเนื้อจัดๆเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายเนื้อจัดๆเลยนะครับโอ้โหหลังเรียบนะครับพี่มีร่องรอยการแตกลายนะครับ เนื้อเก่าดีนะพี่นะเนี่ยครับเนื้อองค์นี้ค่อนข้างเก่าเลยนะครับมีคราบมีมวลสารเนื้อแตกลายนะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเนื้อหานี่จะไปทางโซนวัดระฆังเลยเนาะเนี่ยครับเนื้อหาไปทางโซนวัดระฆังเลยนะครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนนะครับพี่ๆรอยหดรอยยุบรอยย่นต่างๆมีนะครับนะรอยหดรอยยุบรอยย่นต่างๆมีนะครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้รายการที่2นะครับพิมพ์เส้นด้ายครับต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมเนื้อหาวัดระฆังนะครับ หลังยุบย่นเลยนะครับหลังยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ นี่ครับ โอ้โหดูกายภาพนะครับพี่ๆเห็นไหม องค์นี้ครับมีคราบฝ้าขาวขึ้นด้วยนะครับนี่แล้วก็พวกคราบไขต่างๆเนาะ นี่ครับจะออกเป็นคราบแบบสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ คราบออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่3นะครับนะรายการที่3เนาะนี่หลังก็จะมีรอยยุบย่นนะครับหลังจะมีรอยยุบรอยย่นนะครับ รายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับมีเส้นกรอบกระจกด้วยเนาะเส้นกรอบครับพิมพ์เนื้อขอบตัดครูดครับหลังจะเป็นหลังกาบหมากเนาะ เนื้อหามีความหนึกนุ่มดีนะพี่นะ องค์นี้มีความหนึกนุ่มดีเลยนะครับนี่ครับโอ้โหดูครับพี่ไขขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ มวลสารนะครับค่อนข้างละเอียดดีเนาะนี่เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นก้อนผงดำนะครับเม็ดแดงนะครับ เนื้อหาดีมีมวลสารเลยนะครับเนาะเนื้อหาดีมีมวลสารเลยนะครับพี่ๆ โอ้โหนี่ขอบตัดนะครับนี่โอ้โหสวยธรรมชาตินะครับขอบตัดนี่สวยธรรมชาติเลยนะครับ ตัดแบบยุบย่นเนาะนี่พอตัดผ่านการเวลาไปก็จะมีรอยครูดรอยยุบย่นนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นหลังกาบหมากนะครับนี่ครับหลังจะเป็นหลังกาบหมากรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับโอ้โหผงวิเศษเต็มเลยนะครับนะองค์นี้เนาะ ผงวิเศษเต็มเลยนะครับหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้ครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับพี่ๆราคาหลักร้อยนะครับนี่ครับ เนื้อหาดีแบบนี้ราคาหลักร้อยนะครับ นี่ครับ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยเนาะ นี่ครับขอบตัดมีทั้งรอยครูดรอยย่นชัดเจนนะครับ นี่ครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะนี่ครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับมีร่องรอยการแตกลายอยู่นะครับพี่ๆองค์นี้นี่จะ ค่อนข้างแก่ตังอิ้วเนาะเนี่ยสีออกน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ดูเป็นธรรมชาติดีครับ รายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเนื้อจัดๆเนื้อหานุ่มๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะด้านหลังจะเป็นหลังเรียบครับองค์นี้มีค่าฝ้าค่าแป้งขึ้นแบบนี้เลย นะครับนะนี่ครับมีค่าฝ้าค่าแป้งขึ้นแบบนี้เลยนี่ อันนี้ครับเนื้อหนึกนุ่มในเลยเห็นไหมพี่เนื้อจะใสๆเลยเนาะ เนื้อจัดดีนะครับนี่เนื้อจะใสๆเลยแล้วองค์นี้มีการลงรักมาด้วยนะครับ มีการลงรักมาด้วยนะครับเนี่ยครับโอ้โหเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ ราคาหลักร้อยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบครับองค์นี้มีแร่เหล็กด้วยนะครับนี่เห็นไหมสีเงินเงินนะครับมีแร่เหล็ก เนื้อนุ่มใสดีเนาะองค์นี้รายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีเส้นกรอบกระจกด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับเนื้อหานะครับโซนวัดระฆังเลยเนาะนี่ขอบตัดมีรอยครูด นี่ครับตรงนี้ครับนี่เม็ดผงวิเศษนะครับเป็นเม็ดเลยนะครับตรงพระพักเลยเนาะแล้วก็เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ เกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยเนาะ ขอบตัดนะครับครูดแบบนี้เลยนะครับขอบตัดมีรอยครูดแบบนี้เลยนะครับ หลังนะครับมีรอยยุบย่นเนาะหลังมีรอยยุบย่นเลยนะครับ องค์นี้รายการที่7นะครับรายการที่7นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับรายการที่7ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหมวลสารขี้เหล็กไหลค่อนข้างเยอะเลยหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยเนาะ องค์นี้เป็นหลังกาบหมากนะครับ นี่ครับ มีแร่ขี้เหล็กไหลด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้จะมีแร่ขี้เหล็กไหลด้วยนะครับ เนี่ยครับ มวลสารพระซุ้มกอนะครับนี่ครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหแล้วดูขอบข้างนะครับนี่เห็นไหม ดูขอบข้างนะครับ รอยครูดรอยตัดสวยๆเลยนะครับ นี่ครับรอยครูดรอยตัดสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เงาเงาเนาะจะเป็นพวกแร่ขี้เหล็กไหลนะครับนะ แร่ขี้เหล็กไหลนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9ครับ นี่ครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกตรงนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ อกกระบอกตรงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรงกล้องเลยเนาะ นี่ครับองค์นี้จะมีพวกคราบไข่ขึ้นเลยนะครับนี่เป็นจุดๆขาวๆเนาะ นี่ครับเนื้อหาเก่าดีนะครับพี่ๆแล้วมวลสารเป็นเม็ดเลยนะครับนี่มวลสารจะเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ มวลสารเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ ขอบตัดนะครับนี่ครูดเลยนะครับขอบตัดมีรอยครูดแบบนี้เลย นี่มีแร่ขี้เหล็กไหลด้วยพี่ๆเห็นไหมนี่ดำๆเงินๆนะครับนี่ดำๆเงาๆนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ องค์นี้รายการที่9นะครับนะรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนี่ครับ น่าจะเป็นโซนวัดระฆังนะครับนะ นี่ครับน่าจะเป็นโซนวัดระฆังนะครับนะ นี่ครับ เป็นโซนวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อหาโซนวัดระฆังเลยนะครับนะเนื้อหาโซนวัดระฆังเลยนะครับ เนื้อหาโซนวัดระฆังนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อแตกลายด้วยนะครับพี่ๆเนื้อแตกลายได้ด้วยนะครับ นี่ครับ จะออกแตกลายสังคโลกเนาะองค์นี้เหมือนจะออกแตกลายสังคโลกเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับต่อไปครับรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนาะลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหลังจะเป็นหลังเรียบ <coughs> นะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับองค์นี้มีแร่เงินนะครับนี่เห็นไหมแร่ <coughs> แร่เงินด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็พวกคราบฝ้าคราบแป้งเนาะนี่ครับคราบฝ้าคราบแป้งนะครับพี่ๆโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วองค์นี้ค่อนข้างแก่ตังอิ้วด้วยนะครับนะจะออกอมน้ำตาลเนาะ จะออกอมน้ำตาลดีนะครับพี่ๆนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับ ราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆราคาหลักร้อยนะครับ องค์นี้รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้โหหลังยุบแบบนี้เลยนะพี่นะนี่แทบจะเป็นหลังสังขยาเลยเนาะ แทบจะเป็นหลังสังขยาเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเม็ด พระ พวก อะไรนะ เม็ดผงวิเศษนะครับนี่ผงวิเศษนะครับแล้วก็นี่พระซุ้มกอนี่อยู่ตรงกลางเกตเลยนะครับสีแดงนะครับ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับ อันนี้ก็จะออกโซนแบบน้ำตาลเหลืองๆเนาะก็สีตังอิ้วนั่นเองนะครับพี่ๆองค์ที่จะค่อนข้างแก่ตังอิ้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นโซนแบบนี้กันเนาะเพราะว่าส่วนมากก็ มีส่วนผสมของตังอิ้วนะครับ รายการที่ 12 ครับ ต่อไปครับรายการที่ 13 ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหเนื้อย่นๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆหลังก็ยุบย่นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หลังก็ยุบย่นแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับโอ้โหพี่ๆดูคราบไข่ขึ้นเลยนะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยเนาะ ชอบถูกใจผิดกันเข้ามาได้เลยนี่เราขอบตัดนะครับนี่รอยคูดรอย ย่นแบบนี้เลยนะครับถือว่าตัดได้สวยมากเลยนะครับพี่ๆ เนี่ยครับ ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะ ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่13นะครับนะรายการที่13ครับมีเส้นกรอบกระจกด้านซ้ายองค์พระด้วยเนาะ ไปครับรายการที่14ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะมีรอยปูไต่ด้วยนะครับพี่ๆมีรอยปูไต่ด้วยนะครับโอ้โหเนื้อหาก็ เข้มๆเลยนะครับพี่ๆเนื้อหาองค์นี้เข้มๆเลยเนาะ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่มีมวลสารผ้าซุ้มกอด้วยนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้ครับราคาก็หลักร้อยเนาะ ราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆชอบถูกใจผิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับมีรอยปูไต่นะครับมีรอยปูไต่นะครับ องค์นี้ครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับเป็นพิมพ์ปกโพเนาะนี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆนี่ครับ อันนี้ไข่ค่อนข้างขึ้นเยอะเลยนะครับพี่ๆนะครับคราบเก่าๆขึ้นเยอะเลยนะครับ องค์นี้ครับมี ทาทองมาด้วยเนาะเนี่ยครับมีการลงทองมาด้วยนะครับ แล้วพิมพ์ค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะพิมพ์ค่อนข้างสวยเลยเนาะ พิมพ์ปกโพนะครับอันนี้องค์ที่15นะครับนะองค์นี้องค์ที่15นะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะมีรอยยุบย่นนะครับหลังเรียบมีรอยยุบย่นนะครับ องค์นี้รายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นกรอบกระจกด้วยเนาะมีเส้นกรอบกระจกนะครับ หลังจะมีความยุบย่นนะครับนี่ขอบตัดครูดดีนะครับ พระพักองค์นี้เนาะ จะกลมเป็นผลมะตูมนะครับนี่กลมเป็นผลมะตูมแล้วก็เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มเนาะ เนื้อฉ่ำตังอิ้วเลยนะครับพี่ๆเนื้อองค์นี้ค่อนข้างฉ่ำตังอิ้วเลยนะครับเห็นไหม แล้วเป็น มีเส้นสีธนะด้วยนะครับองค์นี้มีเส้นสีธนะนะครับสันแข้งค่อนข้างคมเลยเนาะ สันแข้งค่อนข้างคมนี่ครับขอบตัดนะครับครูดๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบถูกใจผิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับหลังก็เหมือนเดิมเนาะนี่ มวลสารชัดเจนดีนะครับ องค์นี้ครับรายการที่16นะครับพี่ๆรายการที่16เนี่ยครับมีผงขี้เถ้าใบลานพระซุ้มกอนะครับ รายการที่16ครับเนื้อช่ำๆเลยต่อไปครับรายการที่17ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆพิมพ์ฐานแซมนี่ครับ หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับองค์นี้พิมพ์ฐานแซมหลังกาบหมากนะครับ นี่ครับอนุญาตลงกล้องโอ้โหเนื้อจัดมากเลยนะครับพี่ๆนี่ครับจัดว่าเด็ดเลยนะครับนี่เห็นไหมร่องรอยการแตกลายงานะครับ โอ้โหนี่ครับ พิมพ์ฐานแซมเนื้อหาวัดระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยเนื้อแตกลายแบบนี้ด้วยนะครับ เนื้อแตกลายแบบนี้ด้วยนะครับ ชอบก็ผิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ๆ อย่างนี้รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับโอ้โหนี่ครับพี่พิมพ์เส้นด้ายเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย นะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับอันนี้ มีทั้งคราบกุคราบไข่เนาะแล้วก็มีการ ทาทองลงทองมาด้วยนะเนี่ย เห็นไหมพี่สีทองทองเนี่ยเนาะเนี่ยครับ โหไม่ธรรมดาเลยนะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับเนื้อเก่าๆจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้รายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆเลยนะครับพี่ๆ หลังเป็นหลังเรียบนะครับเห็นเนื้อพวกมวลสารด้านในเนื้อเลยเนาะ เนื้อค่อนข้างนุ่มดีนะครับนะ นี่ครับ เนื้อนุ่มใสนะครับพี่ๆเนื้อนุ่มใสองค์นี้มีเส้นบัวลูกแก้วนะครับพี่ๆเส้นบัวลูกแก้วนะครับ มีเส้นบัวลูกแก้วเนาะ นี่ครับโห เนื้อหนึกนุ่มแบบนี้นะครับพี่ๆปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆแล้วเนื้อนี้เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อนุ่มในนะครับ เนี่ยมวลสารต่างๆนะครับ รายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะนี่ครับเนื้อยุบย่นเลยครับพี่ เรียกว่าเนื้อสังขยาเลยก็ว่าได้เลยนะครับนะเรียกว่าเนื้อสังขยาเลยก็ว่าได้นะครับพี่ๆเนี่ยครับเรียกว่าเนื้อสังขยาก็ว่าได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับพี่ๆปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับเห็นไหม คือกายภาพองค์พระนี่เราดูจากเห็นไหมเรายังไม่ได้ลงกล้องเลยนี่เห็นไหมเห็นรอยยุบย่นเนาะพี่เนาะ นี่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ใช้การเวลาเนาะ ดูไม่ทันทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับรายการที่20นะครับรายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อหาวัดระฆังนะครับมีลงรักนะครับพี่ๆหลังก็จะเป็นหนังเรียบนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้ครับโอ้โหนี่เห็นไหมพี่มีแร่เหล็กแร่เงินด้วยนะครับ นี่ครับมีค่าฝ้าค่าแป้งขึ้นเนาะองค์นี้มีค่าฝ้าค่าแป้งขึ้นเลยนะครับพี่ๆค่าฝ้าค่าแป้งเนาะสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอน หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้ครับรายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพครับโอ้โหเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ เนื้อเก่าดีนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โห องค์นี้รายการที่22นะครับรายการที่22นะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆ องค์นี้รายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับองค์นี้จะลงรักเนาะนี่ลงรักนะครับน่าจะเป็นรักน้ำเกลี้ยงหรือเปล่าเนาะ แต่ก็รักก็หลุดล่อนก่อนตามกาลเวลานะครับพี่ๆรักก็หลุดล่อนตอนก่อนตามกาลเวลาไปนะครับนี่ครับ แต่พิมพ์ดีเลยนะครับเป็นลายปีกกาอกวีนะครับนะ มีการลงรักลงทองนะครับลงรักลงทองมาด้วยนะครับนะ นี่ครับหลังก็เป็นหลังเรียบเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับโอ้โหดูเนื้อจัดๆแบบนี้เลยครับหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับพี่ๆพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้ครับหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่กายภาพยุบหดย่นแบบนี้เลยนะครับ กายภาพยุบหดย่นแบบนี้เลยนะครับ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะนี่ครับ หลังนะครับเป็นหลังกาบหมากหลังนี้จะเป็นหลังกาบหมากนะครับ เป็นหลังกาบหมากรายการที่24ครับ ต่อไปครับรายการพระประกวดนะครับเริ่มที่องค์25นะครับองค์นี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับประเภทเบญจภาคีของคุณนาราวิทย์โสภาดีนะครับนี่ ที่1รายการ221อันนี้ครับประกวดที่ห้างพันทิพย์นะครับปี52นะครับ นี่ครับ ปี52องค์พระนะครับตรงกับในรูปนะครับนี่จะมีจุดพระซุ้มกอนี่ตรงนี้นะครับ เราดูตำหนิกันนะครับนี่องค์นี้ก็มีนะครับเห็นไหม องค์เดียวกันนะครับ ขออนุญาตพลิกไปพลิกมาหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ นี่ครับขออนุญาตลงกล้องนะครับโอ้โหนี่มวลสารพระซุ้มกอชัดเจนแล้วเนื้อแตกลายงาแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงสวยเลยนะครับพี่ๆพิมพ์ทรงค่อนข้างสวยเลยเนาะ มีเส้นกรอบกระจกนะครับเส้นกรอบกระจกด้วยนะครับ นะครับมีเส้นกรอบกระจกนะครับ นี่ครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้ครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่25ครับพระประกวดเนาะ700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่26นะครับเมื่อกี้25ต่อไปก็26นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปนั่งรอทั้งวันนะพี่นะจ่าย700 บาทจบเลยนะครับได้ทั้งพระได้ทั้งใบประกาศ นี่ครับรายการ336ปี2553นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับของคุณสุทัศน์หมื่นขจรนะครับนี่366นะครับ วัดระฆังนี่ครับพิมพ์ใหญ่อันนี้ประกวดที่นี่ครับณศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจกรุงเทพปี53นะครับ นี่ครับองค์พระกันนี้ครับองค์เดียวกันนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ โอ้โหหลังสังขยานะครับพี่ๆเห็นไหม หลังสังขยานะครับอันนี้ได้ติดรางวัลที่1นะครับต้องผ่านตากรรมการมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับโอ้โหดูจากนี่เลยนี่เห็นไหม นี่ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อค่อนข้างแตกลายดีนะครับพี่ๆเนื้อค่อนข้างแตกลายเลยเนาะ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอนะครับชัดเจนชัดเจนเลย นี่ครับโอ้โหเนื้อจัดมากเลยนะครับพี่ๆสมแล้วนะครับนะที่ได้รางวัลที่1เนาะ ได้ติดรางวัลนะครับนี่แล้วเนื้อด้านหลังครับยกย่นแบบนี้เลยเป็นหลังสังขยาเลยนะครับตรงนี้ รายการที่26ครับ700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ